ช่องสนุกเรียนรู้ Play and Learn มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมทายเสียงสัตว์กันนะคะ กติกาง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงของสัตว์ทีละเสียงแล้วให้ทุกคนทายกันว่าเสียงนั้นคือเสียงของสัตว์อะไร ฟังดีๆนะบางเสียงอาจจะหลอกหูเราก็ได้ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่1ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของวัวค่ะ ข้อที่2ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของสุนัขค่ะ ข้อที่3ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของแมวค่ะ ข้อที่4ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของไก่ค่ะ ข้อที่5ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของหมูค่ะ ข้อที่6ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของช้างค่ะ ข้อที่7ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของเป็ดค่ะ ข้อที่8ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของสิงโตค่ะ ข้อที่9ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของลาค่ะ ข้อที่10ทายซิเสียงของสัตว์ใดจับเวลา เฉลยเสียงของม้าค่ะ เยี่ยมมากเลยทุกคน เก่งกันมากๆเลยนะคะทายถูกกันไปกี่เสียงเอ่ย ใครทายถูกหมดยกมือขึ้นเลย ถ้าใครยังทายไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะลองฟังใหม่แล้วฝึกกันอีกครั้งได้ แล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสนุกเรียนรู้ด้วยนะคะบ๊ายบาย